2025 Toyota Celsior รุ่นใหม่ล่าสุดกลับมาสร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดรถซีดานหรูระดับเรือธงอีกครั้งด้วยดีไซน์ที่สง่างาม เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่พัฒนาไปอีกขั้นโตโยต้าได้ปรับปรุงรายละเอียดทุกจุดเพื่อให้เหมาะกับผู้ใช้ที่ต้องการทั้งความหรูหรา ความสะดวกสบายและพลังในการขับขี่ที่มั่นใจ Celsior รุ่นปี 2025 แสดงให้เห็นถึงทิศทางใหม่ขององค์การออกแบบภายนอกที่ผสมผสานความสปอร์ตกับความสง่างาม กระจังหน้าแบบใหม่พร้อมเส้นโครเมียมบางเฉียบ ไฟหน้า LED Matrix ดีไซน์คมชัดและเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวแต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นซีดานหรู ระยะฐานล้อที่ยาวขึ้นช่วยเพิ่มความมั่นคงในการขับและพื้นที่ภายในห้องโดยสารให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสาร Toyota Celsior 2025 ออกแบบให้หรูหราและใช้งานง่ายแผงหน้าปัดดิจิทัลขนาดใหญ่แบบ Full HD จอ Infotainment สัมผัสขนาด 14 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า 16 ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและนวดในตัว วัสดุตกแต่งเป็นหนังเกรดพรีเมียม แอร์ละลายไม้แท้ ระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ดังช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราในทุกการเดินทาง ในด้านสมรรถนะโตโยต้าได้พัฒนาเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงถึง 380 แรงม้าทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูงเพื่อเพิ่มแรงบิดและความประหยัดน้ำมัน เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและตอบสนองทันใจ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะปรับแรงบิดอัตโนมัติตามสภาพถนนเพื่อความมั่นคงสูงสุดในการขับขี่ ไม่ว่าคุณจะอยู่บนทางด่วนหรือเส้นทางคดเคี้ยวในภูเขา Celsior ใหม่ก็ให้ความมั่นใจในทุกโค้ง เทคโนโลยีความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดมาพร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร และกล้องมองรอบคัน 360 องศา มีระบบตรวจจับจุดอับสายตา และเตือนการจราจรด้านหลังเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเปลี่ยนเลนหรือถอยจอด ระบบช่วยจอดอัตโนมัติยังช่วยให้การจอดในที่แคบเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้ Celsior 2025 ยังมาพร้อมช่วงล่างแบบถุงลมปรับอัตโนมัติที่สามารถปรับความสูงและความแข็งของช่วงล่างตามสภาพถนน ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและเกาะถนนได้ดีในทุกสถานการณ์ โหมดการขับขี่มีให้เลือกหลายแบบ ทั้งโหมดสปอร์ต โหมดอีโค และโหมดคอมฟอร์ต เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถปรับรถให้เหมาะสมกับสไตล์การขับและสภาพถนนที่แตกต่างกัน ในเรื่องของความสะดวกสบายโตโยต้าได้ใส่ใจในทุกรายละเอียดระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแบบ 4 โซนช่วยให้ผู้โดยสารแต่ละตำแหน่งปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการ หลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่เพิ่มความโปร่งโล่งและบรรยากาศหรูหรา เบาะหลังมีระบบปรับไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันนวดและโต๊ะพับสำหรับผู้โดยสาร VIP ช่อง USB-C และที่ชาร์จไร้สายหลายตำแหน่งตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ Celsior 2025 ยังมีระบบเชื่อมต่อออนไลน์ Toyota Connected Services ที่ช่วยติดตามสถานะรถตรวจสอบตำแหน่งและควบคุมบางฟังก์ชันผ่านสมาร์ทโฟน เช่นการสตาร์ทรถหรือเปิดระบบปรับอากาศล่วงหน้า ระบบนำทางอัจฉริยะสามารถอัปเดตข้อมูลจราจรแบบเรียลไทม์และแนะนำเส้นทางที่ดีที่สุด ฟังก์ชันสั่งงานด้วยเสียงรองรับภาษาได้หลายภาษาและสามารถเข้าใจคำสั่งซับซ้อนได้ดีขึ้น ในด้านความประหยัดพลังงานเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ของ Celsior ใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีความจุสูงขึ้นและน้ำหนักเบาลง ช่วยให้วิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลขึ้นและปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลง การปรับปรุงระบบระบายความร้อนและการจัดการพลังงานทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมดีขึ้นอย่างชัดเจน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถหรูแต่ยังใส่ใจสิ่งแวดล้อม โตโยต้ายังเพิ่มฟีเจอร์ความบันเทิงและความสะดวกสบายอื่นๆ เช่นระบบเสียงแบบ Spatial Audio ที่ให้มิติเสียงรอบทิศทางเสาอากาศซ่อนในกระจกเพื่อความสวยงาม ไฟส่องสว่างภายในแบบ Ambient Light ปรับได้หลายสีเพื่อสร้างบรรยากาศตามอารมณ์ ผู้โดยสารเบาะหลังยังสามารถควบคุมระบบ Infotainment และปรับตำแหน่งเบาะได้ผ่านแท็บเล็ตควบคุมส่วนกลาง ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีครบครันสมรรถนะทรงพลังและความสะดวกสบายระดับสูง Toyota Celsior 2025 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหาซีดานหรูที่ผสมผสานทั้งความเป็นเอกลักษณ์และประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม ถ้าคุณกำลังมองหารถที่มอบทั้งความประณีต ความมั่นใจและเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า Celsior ใหม่คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด อย่าลืมกดติดตาม Ahsan's Garage รีวิวเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นล่าสุดและข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับโลกยานยนต์